สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับวันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะอยู่กันในคลิปรีวิวอาวุธ FR อาวุธ burst ของรากูน่านะครับ มาครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็เหมือนเดิมนะครับเรามาดูที่รายละเอียดตัวละครนะครับสำหรับตัวรากูน่านะครับก็จะมีชุด costume 1ชุดนะครับอันนี้คือชุดพื้นฐานนะครับ ถ้าเราใส่ชุด costume ปุ๊บจากปล่อยผมนะครับก็จะมัดผมแบบนี้นะครับแล้วก็ชุดก็จะเป็นชุดแบบสบายๆนะครับ นี่นะฮะใครชอบชุด costume ก็ไปตำกันได้เลยนะครับ ต่อมาเป็นเกาะลูฟิเนียหรือว่าเกาะฟ้านะครับ สำหรับเกาะลูฟิเนียหรือว่าเกาะฟ้าเนี่ยให้ค่ากับตัวเองเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครที่ limit break อาวุธ FR แล้วทำ burst เขียวแล้วผมแนะนำให้อัพเกราะฟ้าไปเลยนะครับ ต่อมาเป็น type การโจมตีนะครับสำหรับการโจมตีของคุณพ่อลากูน่าเนี่ยก็เป็น damage กายภาพระยะไกลทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ส่วนมากแล้วเนี่ย skill ของลากูน่านะครับจะเป็น skill ที่ตี Brave หมู่นะครับแต่บาง skill เนี่ยก็อาจจะตีเลือดเป้าหมายแต่ว่าตี Brave เนี่ยตีหมู่แน่นอนนะครับ สำหรับ sphere นะครับก็จะมีลูก A นะครับลูก C และลูก E นะครับ สำหรับลูก A เนี่ยก็แนะนำเป็นเพิ่มค่า Attack นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากไปสายเด้ง Brave ก็ให้ใส่ค่า Max Brave นะครับแต่ถ้าเกิดใครมีลุงหยางเซฟิลอสsphere อะไรก็แล้วแต่ที่เพิ่มค่า Attack กับ Max Brave 2 อันเราก็ใส่ ที่เพิ่มค่า 2 อันได้เลยนะครับ ส่วนลูก C นะครับลูก C เนี่ยใส่อะไรก็ได้นะครับของผมเนี่ยที่เห็นใส่ ของโรซ่าเนี่ยตอนนั้นไม่มี sphere ใส่นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นผมใส่ตอนนี้เนี่ยผมก็คงใส่ประเภท เซซิลพาราดินนะครับที่เด้ง Brave ให้กับตัวเองหรือเด้ง Brave ให้กับปาร์ตี้นะครับ โดยที่เงื่อนไขเนี่ยก็เป็นประเภทโจมตีอะไรแบบนี้นะครับก็ใส่ได้นะครับ หรือถ้าเกิดใครอยากจะใส่เป็นประเภท เด้งเลือดหรือว่า HP Regen ก็ใส่ได้เช่นกันนะครับโดยที่ จะมีของน้องการเน็ตนะครับ ที่เพิ่มค่า Attack นะครับโดยที่เงื่อนไขเนี่ยคือการเติมเลือดนะครับหรือว่าเด้งเลือด เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครจะใส่ลูก C เป็นประเภทเงื่อนไขเด้งเลือดก็ต้องดูปาร์ตี้ที่เอาไปนะครับว่ามีความสามารถของ HP Regen หรือเปล่าหรือว่ามีความสามารถในการเติมเลือดให้ปาร์ตี้หรือเปล่านะครับถ้าเกิดไม่มีเราก็ต้องให้ลากูน่าใส่คริสตัลพาสซีฟ U1 ในการ combo กับ sphere ประเภทเติมเลือดนะครับ ส่วนลูก E นะครับแนะนำเป็นเงื่อนไขประเภทแปะ debuff นะครับแล้วได้ค่าต่างๆนะครับเพราะว่าตัวลากูน่าเนี่ย มีการแปะ debuff ทุก skill นะครับ นี่นะฮะก็อย่างเช่นที่ผมใส่เนี่ยก็คือใส่ของน้องยัฟฟี่นะครับแปะ debuff แล้วได้ค่า max Brave ค่า Attack อะไรแบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่มีเงื่อนไขแปะ debuff ใส่อะไรก็ได้นะครับ ต่อมาเป็น AF นะครับสำหรับ AF เนี่ยก็แนะนำให้ทำไว้ 2 ชุดนะครับ ก็คือ Attack 108 คู่กับ Max Brave 330 นะครับ แล้วก็ Attack 108 คู่กับ Boost นะครับ ซึ่ง Boost เนี่ยจะเพิ่มค่า Brave Damage สำหรับการโจมตีแบบหมู่ 5% นะครับ อันนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆจะเลือกใช้นะครับ ว่าจะเลือกใช้ Max Brave หรือว่าใช้ Boost นะครับที่เพิ่ม Brave Damage นะฮะประมาณนั้น ต่อมาเป็นที่ FR level นะครับสำหรับ FR level เนี่ยถ้าเกิดใครที่ Limit Break อาวุธ FR แล้วนะครับอัพสกิล FR Echo แล้ว แล้วก็ มี burst เขียวแล้วนะครับ ผมแนะนำให้อัพที่เลเวล50 เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครมีแค่ FR ไม่มี burst เขียว อันนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆจะเลือกใช้นะครับ เพราะว่าความสามารถของลากูน่าเนี่ยจะแสดงได้สูงสุดก็คือจะต้องมี buff burst ด้วยนะครับ สำหรับ summon อสูรแนะนำทั้ง 10 ตัวก็ดูตามรูปได้เลยนะครับ ต่อมาเรามาดูคริสตัล passive แนะนำนะครับ ผมก็ต้องบอกเหมือนเดิมนะครับว่าคริสตัล passive เนี่ยไม่มีอะไรตายตัวนะครับ อยู่ที่สไตล์การเล่นของแต่ละคนนะครับ ในคลิปนี้ก็เป็นเพียงการแนะนำเบื้องต้นเท่านั้นนะครับ เราก็มาดูที่รหัส A กันเลยนะครับสำหรับรหัส A เนี่ยก็จะมี A1 กับ A5 นะครับ โดยที่ A1 เนี่ยเราจะเอาค่า Attack กับค่า Max Brave สูงสุดคือ 50% นะครับ ส่วน A5 ก็จะเป็นเรื่อง เด้ง Brave คืน 100% นะครับ หลังจากที่โจมตีไปแล้วนะครับ ส่วนรหัส U จะมีด้วยกัน 4 อันนะครับ ก็คือ U1 U2 U4 และ U6 นะครับ โดยที่ U1 เนี่ยก็อย่างที่ผมบอกไปในช่วง sphere นะครับว่าถ้าเราต้องการจะใช้เงื่อนไข ของ sphere C นะครับที่เป็นเติมเลือดเนี่ยก็ใส่ U1 combo ไปนะครับ หรืออีกแบบหนึ่งนะครับก็คือเราต้องการค่า Attack อีก 50% นะครับก็ใส่ U1 ได้เช่นกันนะครับ ส่วน U2 นะครับเอาไว้ setting ตอนเริ่มเกมนะครับในกรณีที่เราต้องการเล่นแบบ ปั๊มเกจตั้งแต่เริ่มนะครับ เพราะว่าตัวลากูน่าเนี่ยบังคับว่า turn แรกจะต้องกดสกิล LD เพื่อเอา buff ของสกิล LD ก่อนนะครับทำให้ Passive U2 เนี่ยมันสามารถใช้งานกับลากูน่าได้นะครับ อย่างเช่น เราให้ตัวอื่นเนี่ยปั๊มเกจเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราให้ลากูน่าเนี่ย ต้องการ2 turn ติดก็คือ turn แรกกดสกิล LD เพื่อเอา buff turn ที่ 2 ต้องการกด burst เล็ก เราก็ต้องใส่ U2 ไปนะครับ เพื่อที่จะทำให้เรา setting อะไรง่ายขึ้นในตอนแรกนะครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้มีซีเรียสอะไรกับการ setting ช่วงแรก แล้วจะต้องปั๊มเกจ ให้เต็มก่อนบอส เราก็ไม่ต้องใส่ U2 นะครับ ส่วน U4 นะครับก็เอาไว้ spam สกิล EX นะครับ เพราะว่า Damage ของตัว skill พื้นฐานเนี่ยมันน้อยนะครับ มันไม่ได้ rework เพิ่มขึ้นมานะครับ ตัวที่มีการตีเลือดรอบเยอะสุดก็คือจะเป็น skill EX กับ LD นะครับ ก็เลยติด U4 เข้ามานะครับ ส่วน U6 นะครับ U6 ก็เป็นการเพิ่ม skill LD มาอีก 2 ครั้งนะครับ โดยที่ skill LD เนี่ยมันเป็น skill ที่ตีหมู่ 6 4 H 6 HP 6 6 ตีเลือด 6 ครั้งก็ถูกแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมลืม สำหรับ U6 ก็ประมาณว่าเอามา spam skill LD รัวๆ อะไรแบบนั้นนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ได้ต้องการ spam skill LD เนี่ยเราก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ สำหรับ 4 อันนี้ก็สามารถเลือกใช้ได้ตามสถานการณ์หน้างานกับด่านที่เราเจอ แล้วก็การเล่นของแต่ละคนเลยนะครับ ส่วนรหัส D นะครับใส่อะไรก็ได้นะครับ ไม่มีอะไรตายตัวนะครับ เราก็มาเริ่มดูรายละเอียด skill กันเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอเริ่มจาก skill LD ก่อนนะครับ สำหรับ skill LD นะครับจะทำการตี Brave หมู่ 4 ฮิตนะครับแล้วก็ตีเลือดหมู่ โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด 6 ครั้งนะครับ สามารถตีเกิน max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด 250% damage เป็น damage หมู่แบบหารครึ่ง หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับ จะทำการแปะ debuff C ให้กับ monster ทั้งหมดนะครับจำนวน 6 turn ส่วนตัวลากูน่าเองจะได้รับ buff L นะครับจำนวน 9 turn นะครับ แล้วก็ turn ต่อไปใช้ skill ฟรีนะครับ จริงๆ แล้วตัวลากูน่าเนี่ยน่าจะเพิ่มรอบตีเลือดพวก skill 1 skill 2 อีกหน่อยนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของ buff จาก skill LD ก่อนนะครับ ก็คือ buff L อันนี้นะครับสำหรับความสามารถของ buff L นะครับ ก็ให้ค่าความสามารถกับตัวเองเท่านั้นนะครับ อย่างแรกนะครับ เพิ่มค่า Attack 40%อย่างที่ 2 เพิ่มค่า HP Damage 30%อย่างที่ 3 เพิ่มค่า Overflow นะครับ 20%อย่างที่ 4 มีความสามารถในการขโมย Brave เพิ่มขึ้น 50%และอย่างที่ 5 นะครับ เปิดใช้งานการโจมตีเสริมนะครับ เฉพาะลากูน่าเท่านั้นนะครับ สำหรับการโจมตีเสริมของลากูน่าดูได้จากตรงนี้เลยนะครับ สำหรับการโจมตีเสริมของลากูน่านะครับ จะทำการตี Brave หมู่ 5 ฮิตนะครับ แล้วก็ตีเลือดหมู่ โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด 4 ครั้งนะครับ แล้วก็สามารถตีเกิน max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด 200%นะครับ damage เป็น damage หมู่แบบหารครึ่งนะครับ อันนี้คือความสามารถของการตีเสริมนะครับ นี่นะฮะใช้ skill ฟรีนะครับ สำหรับ skill 1นะครับจะทำการเด้ง Brave ให้กับฝั่งเราทุกคนก่อนนะครับ โดยค่า Brave ที่เด้งเนี่ยก็คิดจากค่า max Brave นะครับ ส่วนการโจมตีเนี่ยจะทำการตี Brave หมู่ 4 ฮิตนะครับ แล้วก็ตีเลือดหมู่ โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด 3 ครั้งนะครับ สามารถตีเกิน max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด 150% damage เป็น damage หมู่แบบหารครึ่ง หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับ จะทำการแปะ debuff ลดค่าพลังป้องกัน และลดค่า speed monster ทั้งหมดนะครับจำนวน 6 turn ส่วนตัวลากูน่าเองจะได้รับ buff เพิ่มค่า Attack นะครับจำนวน 6 turn นะครับ ซึ่ง buff เพิ่มค่า Attack เป็น buff ธรรมดาไม่ใช่กรอบขาวนะครับ นี่นะฮะการโจมตีเสริมนะครับ สำหรับ skill 2นะครับจะทำการตี Brave หมู่ 6 ฮิตนะครับแล้วก็ตีเลือดเป้าหมายที่เราเลือก โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด 3 ครั้งนะครับสามารถตีเกิน max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด 150% เป้าหมายหลักนะครับจะโดน damage 100% และเป้าหมายข้างจะโดน damage 50% 1 ครั้งนะครับหลังจากนั้นจะทำการแปะ debuff ลดค่า Attack Monster ทั้งหมดนะครับจำนวน 7 turn ส่วนฝั่งเรานะครับจะทำการแจก buff เพิ่มค่า Max Brave 7 turn นะครับแล้วก็ลากูน่าเองจะได้รับ buff เพิ่มค่า Attack สำหรับ damage กายภาพนะครับอีก 7 turn นะครับ สำหรับ skill EX นะครับจะทำการตี Brave หมู่ 4 ฮิตนะครับแล้วก็ตีเลือดเป้าหมายที่เราเลือก โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด 6 ครั้งนะครับสามารถตีเกิน max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด 200% เป้าหมายหลักจะโดน damage 100% และเป้าหมายข้างจะโดน damage 50% 1 ครั้งนะครับ หลังจากนั้นจะทำการแปะ debuff ลดค่า Attack ลดค่าพลังป้องกัน และลดค่า speed ใส่ monster ทั้งหมดนะครับจำนวน 6 turn ส่วนตัวลากูน่าเองจะได้รับ buff M นะครับจำนวน 6 turn เช่นกันนะครับ จริงๆแล้วมันตีหมู่แบบนี้เนี่ย skill EX มันควรจะเป็นตีเลือดหมู่นะครับเนี่ยจริงๆ สำหรับตัว skill 65 นะครับก็มีผลให้ทั้งตัวเองและปาร์ตี้นะครับอย่างแรกนะครับเพิ่มค่า Max Brave นะครับสำหรับปาร์ตี้ทุกคนนะครับ 15% แล้วก็ 2 อย่างสุดท้ายเนี่ยเป็นของตัวลากูน่าเองนะครับ อย่างที่2นะครับเพิ่มค่า Brave Damage สำหรับการโจมตี debuff นะครับ 40% นะครับแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับเพิ่มค่า Brave Damage Limit 40% นะครับ ต่อมาก็จะเป็น skill FR นะครับสำหรับ skill FR เนี่ยจะทำการตี Brave หมู่ 6 hit นะครับแล้วก็ตีเลือดหมู่ โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด 4 ครั้งนะครับ damage เป็น damage หมู่แบบหารครึ่ง หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับจะทำการแปะ debuff ลดค่า Attack ลดค่าพลังป้องกัน และลดค่า speed monster ทั้งหมดจำนวน 6 turn นะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูความสามารถของ FR กันนะครับ เราก็มาเริ่มกันที่ FR Mode หรือว่า FR Effect นะครับสำหรับ FR Mode ไม่มีความสามารถนะครับ ส่วนเงื่อนไขในการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ HP Bonus นะครับก็มีด้วยกันทั้งหมด 2 เงื่อนไข เงื่อนไขที่1นะครับเมื่อเราทำการโจมตีหมู่นะครับจะได้ 40% แล้วก็เงื่อนไขที่2นะครับเมื่อเราโจมตี monster ที่มี debuff บนหัวนะครับจะได้ 5% ต่อ1 debuff นะครับสูงสุดอยู่ที่ 40% นะครับถ้าเกิดเราแปะ debuff ใส่ monster ครบ 8 ช่องนะครับ ต่อมาก็จะเป็นความสามารถของ buff burst นะครับสำหรับ buff burst มีผลให้กับปาร์ตี้ทุกคนนะครับ อย่างแรกเลยครับต้องอธิบายก่อนนะครับว่าความสามารถของ buff burst เนี่ยจะคำนวณจาก debuff บนหัวของ monster ทั้งหมดนะครับโดยที่ในคลิปนี้ผมจะอธิบาย เฉพาะตอนที่เราแปะ debuff ครบ 8 ช่องแล้วเท่านั้นนะครับ อย่างแรกนะครับเพิ่มค่า Brave Damage Limit นะครับ 20% ที่อาวุธ burst ธรรมดานะครับและ 50% ที่อาวุธ burst เขียวนะครับอย่างที่ 2 เพิ่มค่า HP Damage Limit นะครับ 16% ที่อาวุธ burst ธรรมดาและ 32% ที่อาวุธ burst เขียวนะครับแล้วก็อย่างที่ 3 นะครับจะทำการแปะ debuff กรอบทองที่เป็นรูปปืนนะครับใส่ monster ทั้งหมดจำนวน 4 turn นะครับ เดี๋ยวอันดับต่อมาเรามาดูความสามารถของ debuff กรอบทองที่เป็นรูปปืนกันนะครับ สำหรับตัว debuff กรอบทองอันนี้นะครับจะมีความสามารถ 2 ส่วนนะครับ ในส่วนแรกนะครับก็เป็นส่วนที่ให้ค่าต่างๆนะครับ สำหรับค่าต่างๆเนี่ยอย่างแรกนะครับลดค่าพลังป้องกัน monster นะครับ 50% อย่างที่ 2 เพิ่มค่า HP damage นะครับ 20% นะครับในส่วนของการโจมตีนะครับเมื่อเราออก skill โจมตีนะครับตัว debuff กับดักอันนี้จะทำงานทันทีนะครับซึ่งระเบิดเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด 2 แบบนะครับก็คือแบบอาวุธ burst ธรรมดากับคนที่ทำ burst เขียวนะครับ สำหรับการทำงานของระเบิดนะครับจะเป็นการตีเลือดแบบ Full HP นะครับโดยที่ถ้าเกิดเป็นอาวุธ burst ธรรมดานะครับจะทำการตีเลือดแค่ 1 ครั้งนะครับถ้าใครทำ burst เขียวจะทำการตีเลือด 2 ครั้งนะครับโดยที่ ค่าโจมตีเนี่ยจะคำนวณจาก ค่า Attack นะครับถ้าเป็นอาวุธ burst ธรรมดาจะคำนวณที่ 300% นะครับถ้าเป็นอาวุธ burst เขียวจะได้ที่ 500% นะครับก็เรียกได้ว่าถ้าเราทำ burst เขียวยังไงก็แรงกว่าอาวุธธรรมดาแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมให้ไซเฟอร์โจมตีนะฮะ ได้ดูทั้งเปอร์เซ็นต์ HP โบนัสด้วยนะครับ แล้วก็ดูกับดักด้วยนะฮะ นี่นะครับกับดักก็จะทำงานแบบนี้เลยนะครับ สำหรับกับดักเนี่ยไม่จำกัดนะครับว่าจะต้องเป็นการตี wave หมายถึงว่า ตี wave เดี๋ยวจะพูดอะไรลืม <laughs> อยู่ๆก็ลืมเฉยนะครับ อ๋อ ไม่จำกัดว่าจะต้องเป็นการโจมตีกายภาพนะครับ damage เวทแบบน้องรีนัวโจมตีก็ทำให้ กับดักทำงานเหมือนกันนะครับ ขอแค่เป็นการโจมตีเท่านั้นนะครับ เมื่อกี้อยู่ๆก็ blank ไปเฉยเลยนะฮะ นี่นะฮะ สำหรับตัวกับดักเนี่ยมันคำนวณจากตัว HP โบนัสข้างบนด้วยนะครับ คือยิ่งมี HP โบนัสเยอะ ตัวกับดักก็ทำงานเยอะนะครับสำหรับตัวระเบิดเนี่ย เดี๋ยวผมปั่นเปอร์เซ็นต์จากอันนี้นะครับ เมื่อกี้ กับดักทำงานแค่2ล้านนิดๆ ตอนนี้เป็น2ล้าน9แล้วนะครับ สำหรับรายละเอียดของตัว skill ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อมาเราก็มาดูความสามารถของ Call Ability กันนะครับ เราก็มาเริ่มกันที่คอเงินนะครับสำหรับคอเงินไม่มี Special Effect นะครับ จะออกมาโจมตีและทำการแปะ debuff เท่านั้นนะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ debuff ที่แปะนะครับ ก็จะมี debuff ลดค่า Attack ลดค่าพลังป้องกัน และลดค่า Speed นะครับ อันนี้คือในกรณีที่เราทำ full นะครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ทำ full เนี่ย มันจะมีแค่ debuff ลดค่าพลังป้องกันกับ speed 2 อย่างนะครับ ต่อมาเป็นคอทองนะครับสำหรับคอทองเนี่ยก็ไม่มี Special Effect เหมือนกันนะครับ จะออกมาโจมตีพร้อมกับทำการแปะ debuff ของ skill LD เพิ่มเติมอีก 1 อันตรงนี้นะครับ ถ้าใครทำ full ก็จะมี debuff Attack พลังป้องกันแล้วก็ speed เพิ่มขึ้นเหมือนเดิมนะครับ ถ้าไม่ได้ทำ full ก็จะมีแค่ debuff C อันเดียวนะครับ ก็คืออันนี้นะครับ เราก็อยู่กันในช่วงสุดท้ายของคลิปรีวิวแล้วนะครับ นั่นก็คือวิธีการเล่นเบื้องต้นนะครับสำหรับวิธีการเล่นเบื้องต้นนะครับ turn แรกของลากูน่านะครับโดนบังคับให้เราต้องกด skill LD นะครับเพื่อที่จะเอา buff ของ skill LD ก่อนนะครับ ที่เหลือหลังจากกด LD แล้วเราสามารถเล่นตามหน้างานได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู skill กันนะฮะ สำหรับตัว skill 1นะครับก็เอาไว้โจมตีหมู่นะครับแล้วก็เอาไว้แปะ debuff ลดค่าพลังป้องกันลดค่า speed นะครับส่วนตัวลากูน่าเองจะได้ค่า Attack นะครับเป็น buff นะครับ แล้วก็เอาไว้เร่งเกจ EX ด้วยนะครับ เรียกได้ว่าตัว skill 1เนี่ยเอาไว้ตีเลือดแบบเป้าหมู่นะครับส่วน skill 2นะครับก็เอาไว้ตีเลือดเป้าหมายเดี่ยวนะครับพร้อมกับเร่งเกจ EX เหมือนกันนะครับแล้วก็เพิ่มเติมอีกอันนึงก็คือแปะ debuff ลดค่า Attack ใส่ monster นะครับ แล้วก็ฝั่งเราก็จะเป็นการแจก buff ธรรมดานะครับ ก็ถ้าเกิดเราเจอบอสที่มาตัวเดียวเราก็จะใช้ skill 2เป็นหลักนะครับ ส่วน skill EX นะครับแน่นอนครับว่าถ้าเกิดมันเต็มปุ๊บเนี่ยก็กดได้เลยนะครับเพราะว่าเราจะได้ต่อระยะเวลาของ buff skill EX ก็คือ buff M อันนี้นะครับแล้วก็ทำการต่อระยะเวลา debuff ปกติของตัวลากูน่าด้วยนะครับ เห็นไหมครับว่าวิธีการเล่นเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ซับซ้อนนะครับง่ายนะครับ ก็จำง่ายๆแค่ว่า skill 1เน้นตีเป้าหมู่ skill 2 skill EX เน้นตีเป้าเดี่ยวนะครับแล้วก็จะมี skill LD ที่ตีเป้าหมู่เหมือนกันนะครับแล้วก็เอาไว้ต่อระยะเวลาของ buff จาก skill LD นั่นเองนะครับ ต่อมาเราก็มาดูคนที่เล่น FR ของ Laguna กับเปิด burst ใหญ่ของ Laguna นะครับซึ่งต้องบอกว่า ตัว Laguna เนี่ยมันมีข้อเสียตรงที่ว่าHP Damage Limit จาก buff burst เนี่ยที่ให้ตัวเองมันไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องหาตัวตีเสริมให้ Laguna สักหนึ่งตัวนะครับ อย่างในคลิปนี้ผมเอาคาดาร์มาเป็นตัวตีเสริมให้นะครับ แล้วก็ เพิ่ม mechanic ต่างๆก็จะเป็นฟูจินนะครับที่ทำให้ monster ลอยตลอดเวลาได้เลยนะครับ ส่วนก่อนเปิด burst ใหญ่เนี่ยเดี๋ยวเรากด Echo ให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยเปิด burst เล็กนะครับเพราะว่า burst เล็กของ Laguna มันมีระยะเวลาอยู่แค่6 turn นะครับถ้าเราเปิด burst เล็กก่อนแล้วเรากด skill FR เนี่ยแน่นอนว่ากว่าจะเปิด burst ใหญ่นะครับ ตัว turn FR มันจะเหลือแค่4 turn นะครับ ทำให้ HP Damage Limit ใน buff burst มันจะหายไปอีก2 turn นะครับ ถ้าเอาแบบ คุ้มๆก็ต้องเปิด burst เล็กหลังจากที่กด FR ไปแล้วดีกว่านะครับ อย่าลืมคำนวณเรื่องช่อง debuff ด้วยนะครับเพราะว่าตัว debuff เนี่ยลากูน่าใช้ละ5ช่องแล้วนะครับ ก็ตรงจุดนี้ก็ต้องระวังด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ปั่นเปอร์เซ็นต์ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวอีก2 turn ลากูน่าถึงจะเปิด burst ใหญ่นะครับ จริงๆแล้วตัวลากูน่าเนี่ยมันน่าจะมี HP Damage Limit ให้ตัวเองเพิ่มขึ้นหลังจากที่ rework buff burst แล้วนะครับ ตรงนี้แบบผมเสียดายมากนะฮะ ถึงแม้ว่าตัวลากูน่าจะไม่ได้ rework ตัวรอบตีเลือดของ skill 1 skill 2เนี่ย แต่ก็อยากให้มี HP Damage Limit ให้ตัวเองสักหน่อยนะครับ ไม่งั้นพอไปเทียบกับตัว damage ตัวอื่นนะครับ ตัวลากูน่า damage จะน้อยกว่านะครับ เพราะว่าไม่มี HP Damage Limit ให้ตัวเองนะครับ ดูอย่างน้องอีดะนะฮะ น้องอีดะนี่โอ้โหมี HP Damage Limit ให้ตัวเองสูงสุดถึง 120% เลยนะครับ คือโคตรเยอะเลยนะฮะ damage ถึงแบบโหดมากจัดมาก ทีนี้ลากูน่าเนี่ยพอมันไม่มีปุ๊บมันก็ต้องมีตัวอื่นช่วยแบบนี้นะครับ ถ้าไม่มีตัวอื่นช่วยแบบนี้เนี่ยลากูน่าแบบ เทียบกับตัว damage จริงๆ ยากมากฮะ และตัวลากูน่าจริงๆก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นตัว เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้เป็นตัว mechanic อะไรแบบนั้นเลยนะครับ มีแค่แปะ debuff แล้วก็โจมตีหมู่แค่นั้นเลย โดดๆเลยนะครับ จริงๆก็จัดว่าเป็นตัว damage DPS แบบเป้าหมู่ก็ได้ด้วยซ้ำนะครับสำหรับลากูน่านะครับ ตอนนี้ก็กด Echo ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำการเปิด burst เหล็กนะครับ ถ้าเกิดไม่มีการ rework ตัวตีเสริมจาก buff LD เนี่ยผมบอกเลยว่าลากูน่านี่คือแบบเงียบกว่าเดิมอีกนะฮะ จากตอนนี้มันเงียบอยู่แล้วนะครับแม่งทำให้เงียบกว่าเดิมอีก พอมันมีการ rework เพิ่มรอบตีเลือดของตัว skill LD เนี่ย buff LD เนี่ยมันก็ทำให้รอบตีเลือดของลากูน่านะครับโดยรวมทั้งหมดนะครับก็ อยู่ในระดับกลางๆของตัว damage DPS นะครับแต่ก็ไม่ได้ว่าเป็น damage DPS จ๋าอะไรแบบนั้นนะครับยังไงก็สู้ damage DPS จ๋าๆไม่ได้จริงๆนะครับคนที่ใช้ลากูน่าในการเปิด burst ใหญ่คือคนที่อวยลากูน่าแล้วก็ชอบตัวละครตัวนี้จริงๆนะครับอันนี้แบบบอกเลย <laughs> ขนาดผมเนี่ยเป็นแฟนภาค8นะครับผมยังแทบจะไม่ค่อยได้ใช้ลากูน่าเลยนะฮะเพราะว่า พอในยุคนี้แล้วเนี่ยมันไม่ค่อยน่าใช้จริงๆนะครับใช้ตัวอื่นดีกว่าเยอะเลย ถ้าเกิดเลือดบอสไม่เยอะนะครับเราก็ใช้ลากูน่าได้นะครับแต่ถ้าเกิดเลือดบอสเยอะผมอาจจะแนะนำให้ใช้ตัวอื่น สำหรับคนที่ไม่มีตัวตีเสริมนะครับเพราะว่ายังไง1 FR 1 BT เนี่ยเอาบอสไม่ลงแน่ๆนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูการกด skill ใน burst ต่อเลยนะครับ การกด skill ใน burst ก็ดูจากบอสที่มาเป็นหลักนะครับว่ามากี่ตัวนะครับ ถ้ามา2ตัวก็เน้นไปที่เป้าเดี่ยวถ้ามาตัวเดียวก็เน้นที่ขออภัยฮะถ้ามา2ตัวเน้นเป้าหมู่ถ้ามาตัวเดียวเน้นเป้าเดี่ยวนะครับอย่างนี้เนี่ยมาบอสมา2ตัวนะครับผมจะกด skill 2ทิ้งไปก่อนเลยนะครับเพราะว่ามันเป็น skill ที่ตีเป้าเดี่ยวนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเน้นที่ skill 1แทนนะครับนี่ก็กดทิ้งไปก่อน อันนี้ผมจะคิดในกรณีที่ไม่ได้ใส่ passive U4 มานะครับ แล้วก็ turn ต่อไปเนี่ยเราก็กด skill LD ได้เลยนะครับ เพื่อที่จะเอา skill ฟรี 2 ครั้งนะครับ การกด skill ใน burst ใหญ่ไม่มีอะไรตายตัวนะครับ อยู่ที่สไตล์การเล่นของแต่ละคนเลยนะครับ ในคลิปนี้ก็เป็นสไตล์การกดของผมเฉยๆนะครับ นี่ฮะ ตอนที่ผม test ก่อนอัดคลิปเนี่ย ผมลองไม่เอาตัวตีเสริมมานะครับ ผมบอกเลยว่า ปิดบอสไม่ลงนะครับ ในการเปิด 1 BT นะครับ ยังไงก็ปิดไม่ลงนะครับ ผมก็เลยต้อง เอาตัวตีเสริมมา 1 ตัวก็คือคาดาร์นะครับ ไม่งั้นมันไม่ลงจริงๆนะครับ แล้วก็ในตอนที่ผม test เนี่ย คือผมไม่ได้เอาฟูจินมาลงด้วยนะครับ ก็คือไม่มีการตีกลางอากาศ บอสเลือดเหลือบานเลยครับ นี่นะฮะ แล้วก็ต่อ EX เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวปิดท้ายด้วย skill 1 กับ skill FR นะครับ แต่แบบนี้เนี่ยถ้าเกิดเรากด skill 1เนี่ยบอสตุยแน่นอนนะฮะ ก็น่าจะตายจากการตีเสริมแล้วนะฮะก็แต่นี้ก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรแล้วนะครับ ก็กดไปได้เลยนะครับ สำหรับรายละเอียดของการกด skill ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยยังมีตรงไหนที่ยังสงสัยอยู่ก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมกับเพื่อนๆที่มีความรู้เนี่ยจะมาช่วยตอบให้นะครับ แล้วก็เช่นเดิมเพื่อนๆก็สามารถให้กำลังใจผมง่ายๆนะครับ ด้วยการกดไลค์นะครับ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับ สำหรับคลิปรีวิวอาวุธ FR และอาวุธ burst ของ Laguna ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ